สวัสดีค่ะ แม่มะลิจังอินโตเกียวมาอีกแล้วจ้ะวันนี้แม่จังจะพามาชิมต้มเส้นนะคะต้มเส้นเท้าไก่เนาะค่ะทุกคนจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ใครที่ไม่รับประทานเท้าไก่นะคะเนาะแต่แม่จังกินอยู่ค่ะทุกคนจ้ะแม่จังก็จะใส่กึนแล้วก็ใส่นี่ค่ะมะละมาเลอะลงไปเนาะปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนจ้ะมา รับประทานกันเลยจ้าชิมกันเลยจ้ะ ตัวน้ำก่อน ต้มเส้นนะคะบ้านแม่จังห้องต้มเส้น ชิมดูอันกลืนดูสิคะ ต้มครึ่งชั่วโมงแล้วนั้นเนี่ย ชิมกลืนดูกันค่ะ ได้อยู่ค่ะ รสน้ำไม่แห้ง ได้ค่ะ เอามาชิมข้าวไก่กันเลยนะคะให้มือก่อนนะคะ เพราะว่าแท้ มันห่อนอยู่ค่ะทุกคน เส้นก่อนค่ะ ทำไมไหม เสร็จ ใส่มะระสดลงไป กลืนก็อร่อยอยู่ค่ะพอดี เริ่มจะนิ่มแล้วค่ะ ซดน้ำครับครับ ได้เท้าไก่มาแต่ร้านญี่ปุ่นค่ะ ซุปเปอร์ญี่ปุ่นนะคะปกติไม่บ่เห็นนะ บ่เคยเห็นขายเนาะ <coughs> แต่ร้านนี้มีตลอดค่ะ จ้ะไปเลยค่ะไปกันเลย ขออนุญาตแฮะได้จ้ะ เปื่อยบ้างแล้วค่ะเปื่อยละ เปื่อยกำลังพอดีค่ะถ้าเปื่อยหลายจะบ่ได้ยำนะ ให้มันกินน่ายากอ่ะ <laughs> คอลลาเจนนะคะ <laughs> ก็ได้กินค่ะทุกคน กินไก่ กินไก่ก็ถือว่ามันหมกมันอวบอยู่ค่ะ ครับค่ะ น้องแม่จัง แท้กินตีนไก่บ่เป็น <laughs> เมื่อไทยปีใดหั่น พวก ไอ้พี่น้องนะจะรุ่นราวคราวเดียวกัน เขาแหนตีนไก่กันยังยังยังแม่จังแหนบ่เป็น <laughs> อยากกินยังแหนบ่เป็นยังค่อย พวกเอื้อยพวกหยังเขาก็จะมากัน แทะตีนไก่ แหนเท้าไก่ <laughs> ลูกข่อยแนมเบิ่งหน้าหมู่สวออยู่ เขาบ่กินนะคะทุกคน ไม่น่ากินนะ เขาบ่ลองกินเบิ่ง กินไก่หั่นเพิ่นค่ะทุกคน หั่นเพิ่นเลย อร่อยค่ะ ร้านจีนแม่จังเห็นเขาขายแบบพะโล้อยู่ค่ะ ต้มสำเร็จ พะโล้ไก่กับเท้าไก่กับเป็ดค่ะ ก็ซื้อมากินอยู่ ต้มมันพะโล้ พอดีแท้เลยค่ะทุกคนจ้ะ เท้าไก่กำลังพอดี เดี๋ยวกินเส้นก่อนเนาะ แล้วเส้นอืดจ้ะ ว่าแต่เส้นบ่มี มันอืดแล้วค่ะ เยอะเลย เดี๋ยวก็แทะเนาะ โอ้ ซดไปซดมาก็อิ่มนะพี่น้อง บัดนี้จะกินเท้าไก่สักหน่อยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ซื้อมาแพ็คหนึ่งประมาณ20อันเนาะค่ะ 20 อันก็ตกประมาณ 100 อันยังกินบ่หมดเลยค่ะ ยังเต็มหม้อเลย คันอยู่ร้านไทยนะ แพ็คหนึ่งมัน 2 โลพี่น้อง เออ กินได้จนลืมคาวนะ มันก็ต่อกันกับเบื่อเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มุกอะไร อ้วนดีขนาด โอ้โห ไก่บ้านเขา เขาเลี้ยงดีเนาะ ญี่ปุ่นบางคนก็กินค่ะ ญี่ปุ่นบางคนก็บ่กิน รู้สึกว่าพ่อมันนี่กินอยู่ค่ะ เคยกินอยู่ เคยกิน ให้กินแบบเล็บมือนางเลยค่ะ กินแบบเล็บมือนางนะ มันมีกระดูกนะ เราจะได้กินเนาะพี่น้อง ทรมานนะ มา ยังไม่ทันแซ่บเนาะ แม่จันเคยเฮ็ดเล็บมือนางไว้แต่กินอยู่เลยค่ะ ซื้อมาหลายๆ แต่ขี้คร้านนะ งบประมาณ <laughs> เราแกะแล้ว ยังเขาแกะขายอยู่ค่ะ มาแกะขายเป็นแพ็ค แพ็คละครึ่งโลจริงค่ะ ซื้อสดมาโลละ 5 แฮกก็จริง แล้วก็มาแพ็คอันนี้ บ่ฮอดโลเลยค่ะ มัน 9 ขีดนึงไหม มันเจ้ามาแกะออกก็มันขายโลละเส้นโลละหยังเนาะ เพื่อที่ได้นะคะทุกคน พอจะแกะได้เนาะ โลนึงนี่โหนั่งเป็นชั่วโมงก็บ่แล้วแม่จัง มันสิบ่แล้วง่ายนะคะ กินไปกินมาก็หมดค่ะทุกคนจ้ะ เมื่อกี้นี้ขออนุญาตแทะหลังไมค์ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้แหละค่ะเนาะทุกคนจ๋า เอาไว้คลิปหน้าเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าแม่จังจะมากินหยังอีกนะคะทุกคนจ๋า คลิปนี้ขอขอบคุณนะคะ กินบ่สุภาพ กินบ่เรียบร้อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะเนาะทุกคนจ๋า เวลาเฮากินก็มันก็ควบคุมอารมณ์ในการหิวในการแซ่บบ่ได้นะคะทุกคนจ๋า ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้แม่จังขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ